สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมนูตาโตผมเมธครับ
สวัสดีครับ เมนูตาโต ผมตุลุครับ วันนี้เราจะมาทำเมนู
ครับ
สู้โควิด
สดชื่นสดชื่นนะ
ใช่
อยู่บ้านเบื่อๆกินเมนูนี้เข้าไปตื่นเลย
ใช่ ตื่นเลยนะครับ ได้รสชาติของ
ครับ
ผลไม้แอปเปิลแล้วก็ชาเลมอน
ชื่อเมนูนี้ชื่อว่าอะไรครับ
Apple Sparkling Lemon Tea นะครับผม
ครับผม
ก่อนที่เราจะทำนะครับ เราต้องนี่เลย นี่ เจลล้างมือ
ครับ
ก่อนชงทุกครั้ง เป็นไง อนามัยนะถุงมือครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เราจะใส่ชานะฮะ lemon tea ของ Coffman ตัวนี้เด็ดมากๆเลย หอมหวาน มีกลิ่นแบบน้ำผึ้งด้วยบางๆใส่ตัวผงชานะครับ
ครับ
เข้าไป 5 ช้อนครับ 5 ช้อน
ตัวนี้แบบว่า ขายดีมากเพราะว่าลูกค้าเราบอกว่าชงง่ายแล้วก็
ใช่
อร่อย
โอเคจากนั้นนะฮะเราเติมน้ำร้อนสัก 30 ml โอเคฮะคน
แล้วก็เติมน้ำ ครับผม ละลายง่ายมากครับ
ใช่ คนจนตัวผงนะครับ 3 in 1 ละลายนะครับ จากนั้นเราใส่ตัวเลมอนครับเข้าไป เอ้ย พูดผิด <laughs> แอปเปิลครับ วันนี้เบอร์หน่อยนะ
ครับเบอร์ว่ารักแถบหรือเปล่า
แบบว่ารักเธอ เมื่อคืนนอนดึกไปนิดนึงอะ
ครับเหมือนกันเลยครับ
วันนี้นิดนึงเลอะเราใส่ไปทั้งหมด 15 ml ครับผม
ครับ
ไม่คนเลยครับ จากนั้นผมไปเตรียมโซดากับน้ำแข็ง จากนั้นเราใส่โซดาครับ เข้าไปให้ถึง 200 ml
ครับ คนพอประมาณนะครับไม่ต้องคนเยอะ
ใช่
เสร็จแล้วก็เทลงไป
ครับผม
ฝา
ใบมิ้นท์ตบเล็กน้อยนะฮะ ให้อโรมามันออก ให้กลิ่นมันฟุ้งนะฮะ
ครับ
ครับผม พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
เรียบร้อยครับ
ทิปเด็ดตาโตนะครับผมทิปเด็ดในตาโตในวันนี้ก็เป็นการเอาตัววัตถุดิบที่มีอยู่แล้วนะฮะมารังสรรค์เมนูใหม่ๆ
ครับ
รสชาติแบบนี้ก็จะคล้ายๆกับพวกน้ำอัดลมเลยสำหรับคนที่แบบชอบกินน้ำอัดลม
แต่เราใส่พวกด้วยความที่ไซรัปพวกนี้มันจะรู้สึกเหมือน fresh fruit หรือว่าผลไม้สดๆเราจะรู้สึกสดชื่นขึ้น
ใช่มากกว่า ใช่
จะไม่เหมือนกับน้ำอัดลมที่
ใช่แต่ว่ามันจะคล้ายๆตรงนี้มันซ่าเหมือนกัน
ใช่มันจะ ติดตามเราได้ใหม่นะครับทุกวันพฤหัสเวลา 1 ทุ่มที่ Facebook กาแฟสด Coffman แล้วก็ YouTube Coffman Channel นะครับท่านใดยังไม่กดสั่นกระดิ่งเลยกดติดตามนะครับกดด้านล่างได้เลยนะครับเราจะมีการอัปเดตเมนูใหม่ทุกๆสัปดาห์
ครับผม
สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ